มื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่ฉันจะได้ฉีดนะคะ
ครับ เออ ๆ ๆ
ดารงดาราเขาก็ได้ฉีดกันไปหมดแล้วมีการเปลี่ยน
อืม
เรื่องของการจะฉีดวัคซีนกันนิดหน่อยแหละเพราะว่าคนบ่นมาเยอะเหลือเกินว่าคนทั่วไปทำไมลงทะเบียนไม่ได้สักทีล่าสุดข่าวดีมานะคะว่าบุคคลทั่วไปจะสามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้ในวันที่
ครับ อา ๆ อื ม เออ ครับ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเตชะ
เออ อืม
ท่านพูดถึงเรื่องนี้หลังจากประชุมชี้แจงบริหารการจัดการเรื่องโควิดค่ะบอกว่าลงได้นะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยลงกันเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคไม่ใช่ผู้สูงอายุคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆนี่แหละลงได้เลยนะคะแต่จะได้เริ่มฉีดจริงในวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะคนแก่ที่มีโรคประจำตัวก็ยังฉีดได้อยู่ลงได้อยู่ก็จะฉีดควบคู่กันไปเลยเหมือนกันหมดทุกจังหวัดแต่กทมนะคะอาจจะมีการเพิ่มช่องทางการจองทั้งผ่านร้านสะดวกซื้อเว็บเบสต่างๆส่วนการฉีดที่ต้องเรียกว่า
เออ เออ ครับ อืม ครับ
walk in หรือว่า on site ที่เขาจะฉีดกันแล้วก็จะเดินเข้าไปได้หรือเปล่านั้นให้เช็คกับทางจังหวัดของท่านเองว่าเขามีความพร้อมในการจัดมากน้อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
เออๆ อื มครับ
ดูแล้วการจัดฉีดแบบนี้ต้องมีมาตรฐานต้องเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีเจ้าหน้าที่เยอะเพราะฉีดเสร็จต้องติดตามอาการอีกสามสิบนาที
อา
แล้วเรื่องการจัดสรรวัคซีนมีข่าวบ่นกันมาว่าอุ๊ยนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้องได้ฉีดก่อนเป็นเมืองใหญ่ต้องได้ฉีดก่อนกลุ่มอาชีพเสี่ยงต้องได้ฉีดก่อนตอนนี้ท่านเองก็บอกว่าจะมีการพิจารณาเรื่องการจัดสรรวัคซีนตามคณะคณะอนุกรรมการการจัดสรรวัคซีนที่มีอยู่นะคะเพราะว่าบางจังหวัดเขาบอกเขาลดโควต้าไปบางจังหวัดไปเพิ่มตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยในรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่อยากให้ประชาชนทั่วไปลองไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะผ่านทางสามช่องทางที่ทราบๆกันอยู่นะคะทางสปสต.ทางด้านของเว็บไซต์ต่างๆหมอพร้อมแล้วก็ไลน์หมอพร้อมด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม อา
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง